สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราจะพาไปดูน้องบีเกิลอีกหนึ่งตัวครับ ที่ค่อนข้างจะซนมากๆ และตอนนี้เจ้าของครับเขารู้จังหวะและเทคนิคในการปราบสุนัขของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้จังหวะและเทคนิคนะครับ เราสามารถสื่อสารกับสุนัขของเราได้ตรงขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็รู้ครับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ด้วยภาษาร่างกายของเขาเองครับ เดี๋ยวเราไปชมติดตามน้องบีเกิลพร้อมกันนะครับ ว่าจากที่น้องหมาซนๆเจ้าของจะคุมอยู่หรือเปล่า ผมสนใจว่าเจ้าของเขาคุมเองคุมได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ตัวผมเป็นคนคุมนะครับ เจ้าของต้องเป็นคนพิสูจน์ให้ผมดูครับว่าเขาสามารถคุมและพัฒนาต่อยอดไปได้เองครับสนใจสายคล้องคอแบบในคลิปนะครับ ผมจะลงไว้ลิงก์ไว้ใน Shopee ไว้ให้ตรงนี้นะครับใน description ติดตามชมพร้อมกันดีกว่าครับ ไป
แรงเราแล้วตามธรรมชาติระหว่างเราคุยกันอยู่ถ้าน้องเก๋าเดินวิ่งมานะครับปีเตอร์ก็ดึงกันไปเลย standby อยู่ซ้ายมือคือรถ defense เท่านั้นนะคอยเก่งมากแล้วก็คอยลองดูขยับกลับ
เก่งมาก
ชม หลังครับขยับกลับ แล้วชมเก่งมาก
เก่งมาก
คอยขยับ
คอย
กลับชม เขารอเฉยๆปุ๊บเราชมเว่อร์ๆเลย
โอ้เก่งมาก
สามกลับชม ขยับนับ
หนึ่ง
สาม
สอง
ในใจครับ เรียกเก๋ๆเก่งมาก
เก่งมาก
คอยอ่านับสามแล้วค่อยกลับ
คอย เก่งมาก
ใช่ครับ ด้านหน้าครับ
คอย
โอเคสวยมี reaction ดี
คอย
กลับมาลืมชมแล้วแต่แกแต่ไม่มีปัญหา ใช่ใช่กลับมาทุกครั้งให้ชมอ่าเราอยากให้
แล้วก็ release ออก โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่เขาครับ